สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องคิดเทปกับสาวลาวกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว นี่ก็เป็นคลิปที่สองที่เราจะมาสรุปผลงานที่เราใส่เบ็ดเนาะว่ามีปลาหยังแหน่และได้หลายส่ำใดพี่น้องมื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดอ่าเมเมนูกบก่อน แต่ว่าเราจะสรุปทั้งหมดทั้งมวลว่ามีปลาจักตัวเนาะพี่น้องมาสรุปในคลิปนี้เลยแหละเราก็จะแยกไปเฮ็ดว่าสิเฮ็ดเมนูใดมาพี่น้องมาเบิ่งเลยว่าเราสิได้ปลาจักตัวเลยพี่น้อง ลงไปแล้วแทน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 พูนน่ะ ธรรมดาบ่ปลาเค็งก็ตัวบักใหญ่โอ้ปลาข่อตัวนี้น่ะปลาเค็งคาอยู่ในท้องเพิ่นอยู่เด้อมันจะเพียวตัดสายเบ็ดเลยเพราะว่าเบ็ดมันอยู่ในท้องเลยนะมันลงไปเพราะว่ามันกินปลาเข็ง อันนี้ก็ตัวที่เพิ่นนั้นตุยแล้วเนาะอันนี้จะเพียวใส่ตู้เย็นไว้นี่กับปลาข่อนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพียวนับก่อนเด้อ <laughs> สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามตัวกับสิบสี่กับกบเนาะกบนับอยู่บ่ เอ้าตีลังกาลงละอันเฮานับแต่ปลาเนาะสิบสามนี่ได้แต่ปลาข่อชุดนี้ก็นี่คือเหยื่อตับไก่พี่น้องแล้วก็แบบว่าอันสะเพียวใส่ตับไก่แล้วมันยักร่อนเบิดแม่นบ่ได้ปลาแล้วก็ร่อนสะเพียวก็มาใส่อันซี้นหมูบัดนี้ซี้นซี้นหมูตอนเช้าถ้าว่าใส่ตับไก่นี่มันจะร่อนเบิดขนาดซี้นหมูยังร่อน ถ้าบ่ร่อนมันก็สิได้หลายตัวอยู่ก็ตอนเช้าเราก็ได้สี่ตัวเนาะพี่น้องเพราะว่ามันบ่ร่อน ถ้าร่อนก็บ่ได้จักตัวอันนี้ก็ได้แต่หลังที่มันบ่ร่อนหั้นล่ะเป็นซี้นหมูกับตับไก่แต่ตับไก่นี่พู้ได้หลายแฮงแต่ว่านี่แหละบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเสียดายหั้นล่ะมันก็เลยบ่ได้เบิ่งช็อตเด็ดที่เอาได้ปลาก็เลยโอ้เสียดายแฮงเอาพี่น้องอันนี้เราก็ขังไว้เนาะตัวนี้เพิ่นยังเป็นอยู่ขังไว้สะเพียวสิอ่าเอาไว้หมกหมกใส่วุ้นเส้นว่าซั่นล่ะแต่ว่าตัวที่เพิ่นตายเนี่ยสะเพียวก็สิปิ้งนำคั่วปิ้งเลยแล้วก็เอ็ดเอาะกบนำนะพี่น้องเราเผาก่อนจั่งสิไปคั่วและมาเอาะเนาะเห็นไหมเต็มจานเลยตัวบักใหญ่ อ่าแล้วก็วางไว้นี่เลย อัน ฮู้คักกบตัวนี้มันกินอิ่มมันไปบ่เป็นบ่ ปกติอันมันอยู่น้ำเด้พี่น้องอยู่ข้างกันแทนาแล้วมันอยู่น้ำมันลอยไอ้แบบนี้อยู่ล่ะ แล้วเพียวล่ะ ไปจับเบ็ดมันอยู่ไกลเบ็ด มันก็บ่ไปเพียวอ้อ อันจับเบิ่งบัดนี้ จับเบิ่งก็บ่ดิ้น โอ้ยเฒ่าเปิ่มคือม่วนแท้ ม่วนอยู่ผู้เดียว พี่น้องเราเผาแล้วเราก็มา คั่วเอาขี้มันออก พุงบักใหญ่นี่กินหอยบ่หอยหรือกินกระปู อิ่มแฮงไปบ่เป็น <laughs> ก็เลยแบบ ลอยแบบ เฮ็ดเป็นพึ่งเวิ้งอยู่ตัวบักใหญ่นี่ป๊าดฉันเพียวบ่เคยเห็นกบใหญ่พลึกพลูปานนี้เทื่อกบนานะ มีมันพร้อม พี่น้องเราก็คั่วเรียบร้อยแล้วกบนี่ได้ถ้วยหนึ่ง <laughs> ตัวบักใหญ่แล้วก็สิปิ้งปลานำเด้อพี่น้องนี่ปลาที่เพิ่นนั้นใส่ตู้เย็นไว้ที่ตุยแล้วก็สิปิ้งนำแล้วก็ออกกบนำปลาที่เป็นอยู่ก็ขังไว้สะเพียวว่าสิหมกเป็นหมกปลาข่อมาเราเฮ็ดออกกบก่อนเนาะทุบหัวสิงไคเอาพี่น้อง แมวสองผัวเมีย นอนที่นอนท็อปเปอร์ได้หั่นมองนอนท็อปเปอร์สองตัวนี้มานอนแมวจอดนั่นแหละพี่น้องอันนี้แต่ว่าถ้าเพียวให้ข้าวกินมันก็บ่ค่อยย้านถ้าเพียวปานใดนะมันก็นอนเซยอยู่มาตำมะเผ็ดเอาใส่นี่เลยมาพี่น้องมานี่มันก็เป็นแบบจั่งใดแบบนี้ <laughs> อันเฮ็ดเสียงดังนำได้ตื่นยุบตื่นยุบตื่นยุบก็ยังบ่ตื่นเดะนอนเซยอยู่จะเป็นสบายเนาะนอนเฝ้าอ่ะใส่หอมแดงแล้วก็มะเผ็ดตำใส่ใส่เกลือโอ้ยแสบตาเด้อืมเข้าตาซะเนาะพี่น้องมานี่เอออันอันเราใส่เบ็ดนั่นองครักษ์บ่ได้ไปนำก็คือติดสาว <laughs> องครักษ์ติดสาวเอาใส่กบลงไปอืมพี่น้องใส่แป้งนัวเอาใส่น้ำหยอดหน่อยหนึ่งเนาะน้อยแค่น้อยว่ะหยอดหน่อยหนึ่งก็ได้ <laughs> คั่วก่อนพี่น้องใส่ปลาแดกลงไปแล้วเด้อเมื่อกี้นี่คั่วก่อนจั่งบ่คาว ได้กินย้อนสามวาดนะพี่น้องเนาะบ่ได้อันทึกเบ็ด <laughs> มาลอยให้จับแต่ขอขอนำมันปู่กับย่าเพิ่นอยู่นาเด้เจ้าที่เพิ่นเพิ่นเลยเอาให้ตัวหนึ่งบ่ได้ขอกบเด้เพิ่นเพิ่นแถมกบให้พร้อมกับปลาเอาอีนางเอาไปเอาแถมกบพร้อม <laughs> พี่น้องได้ละเอาคั่วพี่น้องได้แบบนี้เนาะใส่น้ำลงไปอ้าวงอมฝาไว้เดี๋ยวเราเอาผักเอาหยังไปล้างมาใส่พี่น้องควันเข้าตาให้พร้อมเอาพี่น้องเขาสิอั่นเอือบปลาเราเตรียมไว้ทับปิ้งเนาะได้หลายเมนูอีกแล้ว <laughs> คนหมานเนาะบ่ธรรมดานะคนหมานใส่เกลือกับแป้งนัวอันนี้ปลาที่อันตายแล้วนะสาวเพียวใส่ตู้เย็นไว้เอามาคั่วปิ้งที่เหลือก็เอาไว้เฮ็ดเมนูอื่นค้างไว้อันนั้นจั่งได้กินสดๆเอาเอือบไว้ทาอันนี้สุกจั่งเอาไปปิ้งบัดนี้เรียบร้อยมาพี่น้องบัดนี้โอ้หอมทวดๆเอาหอมทวดๆหอมตวดๆ ใส่ข้าวคั่วมันจั่งหอมเนาะเวลาเอาะเราต้องใส่ข้าวคั่วกบตัวเดียวเห็นบ่กินสองคนก็บ่เบิดกินสามคนหมดอยู่ <laughs> ไผสิเป็นผู้ที่สาม <laughs> อ้าวเราก็สิใส่ผักกะแยงเนาะบัดนี้ผักกะแยงก็เก็บมาแต่นาพี่น้องผักกะแยงนาหอมหอมเอาลงไปนี่แหละของมันคู่กันผักขะแยงกับกบนาผักขะแยงนากบนาเบิดเท่านั้น กบแม่เด้นี่พี่น้อง แต่มันหมดยามไข่แล้วเนาะ บ่มีไข่แล้วยามนี้ เอ้า ซิมเบิ่งดู อืม ฝีมือซะมาเป๊ะคักแท้ ปรุงเทื่อเดียว จบ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะ หอมผักขะแยงขนาด เอ้า เรียบร้อย เราสิปิ้งปลาต่อพี่น้อง อ่ะ สี่หก ปิ้งปลาหกตัวพี่น้อง เตาข้อยก็แตกแล้ว ไม่เห็นแล้ว <laughs> แม่ใหญ่นี่ฉายาเตาแตกอยู่แล้ว เตาตัวใดก็ต้องแตก ถ้าบ่ซั้นแล้วบ่แม่นยายเพียว พี่น้องปิ้งปลาก่อนนะจ๊ะ <laughs> พี่น้องได้ละปลาเรา หางไหม้เบิดละ ไฟแรงโพด นี่แหละผลงานอีเจ้ย ทั้งปิ้ง ทั้งต้ม ทั้งแกง เอ้า เอาเข้าไป ไปยามใดก็พอได้กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อย่าว่าได้ ไปยามใดก็พอได้อยู่ ปลาอันนานี่สิดับญ้อนข้อยแล้ว <laughs> ยามใดก็ไปเอาแต่ปลาอยู่นาในซุปเปอร์มาร์เก็ตน้อยข้อยเนาะ อยากกินหยังก็ไปเอาอยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ต เอา เราสิตักอันอ่อกบ พี่น้อง นี่อ่อกบ หอมแรง ใส่ผักขะแยง ว่าพี่น้องย้านบักเผ็ดข้อยบ่ อืมเรียบร้อย อ้าวพี่น้องเฮียมฮ้อยมื้อนี้จัดสองเมนูเนาะพี่น้อง อ่อมกบใส่ผักกะแยง แล้วก็ปิ้งปลาข่อกับปลาเข็งเนาะพี่น้อง นี่เมนูเฮาก็ มาเด้อจ้ะพี่น้องเมนูบ้านๆนี่แหละ มาพี่น้องมากินนำกันอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศนี่แหละพี่น้อง ถ้ามันหาอยู่หากินก็บ่อึดดอกแนวกินบ้านเฮาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ ย่างไปซุปเปอร์มาร์เก็ตก็พอได้อยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตในป่านี่ ไปเอายามใดก็พอได้กินอยู่พี่น้อง มันสิดับย้อนข้อยแต่ซุปเปอร์มาร์เก็ตน้อยกว่านี้ก็ได้ แบบว่ามันม่วนนะพี่น้องม่วนมันได้ลุ้นพร้อมแล้วก็ได้กินพร้อมมันบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเราก็ได้ม่วนพร้อมได้หาอยู่หากินแล้วก็เก็บบรรยากาศการหาอยู่หากินมาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องนี่ก็บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ถ้าอาหารบ้านๆนะพี่น้องเนาะหั้นล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพาจากพี่น้องขอขอบคุณขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันเด้อจ้ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี ซุปเปอร์อ้าจะกินปิ้งปลาบ่ฮะมาขอแล้ว เออเออจะให้กินอยู่ เออหูอยู่